อ่พี่โน้ตค้าเป็นไงบ้างได้กี่รางวัลสำหรับวันนี้ได้สองรางวัลครับรางวัลแรกก็จะเป็นเอ่อ cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนและก็รางวัลที่สองลูกทุ่งดาวรุ่งขวัญใจมหาชนสองรางวัลเลยอันนี้แฟนๆเลื่อมวงให้กันเลอดไปใช่ครับอันนี้คือแฟนๆล้วนๆเลยถ้าไม่มีแฟนๆถ้าไม่มีเอฟซีนึกคิดว่านุกคงไม่ได้มาถือรางวัลแบบนี้หรอกแต่จริงๆเราจะไม่ได้มาถือรางวัลใช่ไหมเพราะที่เราต้องบินไป จริงๆอ่ะที่แรกอ่ะมันได้รับงานไปแล้วไงครับพี่ได้รับงานไปแล้วว่าจะไปฮ่องกงางานนี้จริงๆนุกจะไม่ได้มานุกก็บอกพี่ๆเขาแล้วแหละว่าไม่ได้มาว่านุกจะเดินทางไปเลยเพรพาะตอนนี้ไปๆน่าจะถึงแล้วฮ่องกงใช่ครับทีนี้นุกก็ไปเห็นพี่ๆเขาเขา,าเรียกว่าอะไรอะ่ะบวชให้เรา,า,เราครับเขาอยากให้เรามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดหรอกว่าเฮ้ยน้อง ทิ้งตัวบินนะแล้วมารับรางวัลเถอะเขาก็ไม่ได้พูดหรอกแต่เราไปรู้เองรับรู้เองไงว่าเขาโหวตเช้าเที่ยงกลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้าวันดีตั้งแต่วันที่เปิดจนถึงวันสุดท้ายและพี่จะไม่ให้มาได้ยังไงใช่ไหมมันก็เลยใจบางไงเขารักเราเราก็รักเขาเราก็เลยใจป๋าซะเลยคราวนี้เลื่อนไปเลยขอนเลื่อนนะครับเลื่อนตั๋วไปเลยครับก็ด้วยความรักนี่แหละครับ นิ้งแฟนๆเขารู้ว่าเราทาแบบนี้เขายอมรับเสมอเฮ้ยเขาเขาน่ารักอะพี่เขายิ่งเขารู้ว่าเรามารับรางวัลแล้วก็ยอมเหนือนห่อยเพื่อที่จะรางวัลก็ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่าใช่ไหมฮะ,ะเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้ประกาศใช่ครับเขาก็พลื้มใจเห็นเขาโพสกันกันเยอะมากแต่นุกก็อยากจะบอกแฟนๆแหละครับว่าสิ่งไหนที่นุกสามารถทําให้ทุกคนมีความสุขได้นุก็อยากจะทําและตั้งใจอยากจะ อยากจะตั้งใจทําและเต็มใจทําเต็มร้อยอเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดูสิเอฟซี FC เขาให้เรามันมันมันมากกว่าที่เราจะทําให้เขาแค่เราทําให้เขามีความสุขแค่นั้นเองอใช่อาสทายอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆท,ที่พาเรามาถึงจุดนี้ได้ฝ้าไปสองวันนี้ครับก็ขอฝากถึงแฟนๆนุกธนาดลน,นะครับเอฟซี FC นุกธนาดลทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆ,ากๆจากวันนั้นวันที่นุกก้าวเข้ามาเป็นนักร้องเป็นศิลปินจนถึงวันนี้ ทาให้มีพี่ๆมารักเยอะมากๆมาคอยซับพอร์ตนุกมาคอยให้กําลังใจนุกและคอยเป็นเกราะป้องกันเป็นจิ๊กซอตัวสําคัญสำหรับชีวิตนุก mm hmm. นุกขอบคุณมากๆนะครับก mm hmm. ็นุกก็จะเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้แล้วก็จะเป็นน้องที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง mm hmm. จะตั้งใจสร้างผลงานจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง mm hmm. การแสดงละครแสดงหนัง หรือทุกๆอย่าง<ม>ที่สามารถมันจะทําให้ทุกคนทุกคนได้รู้จักคนที่ชื่อนุกธนดลน,<ม>นุกจะทาให้มันให้ให้มันดีที่สุด<ม>เพราะว่าพี่เขาหวังไว้ว่าอยากให้น้องเป็นที่รู้จักใช่ครับนุกก<ม>็จะตั้งใจทำแล้ววันนี้ถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วด้วยสำหรับเราสําหรับนุกใช่ไหมครับครับมากเลยครับมากเลยสําหรับแฟนๆคู่ที่รอชมนุกไปก็คือรอชมได้เพียงกงใช่ครับนี่นุกเดี๋ยวนุกก็จะได้บินตามไป ใช่ตอนนี้ไปไปาก็รีแลก์แล้วสบายแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือแต่เราเนาะเหลือตอนนี้เหลือแต่นุกเัวเนี้โอเคครับ,รบขอบคุณมากมากครับพี่ๆครับ